แรงเกินละลายใจสาวๆ กับแบรนด์ PRADA นะครับที่ทุ่มสุดตัวดึงคิมซูฮยอนเป็นแบรนด์อัมบาสเดอร์คนใหม่ คิมซูฮยอนนะครับเป็นนักแสดงแถวหน้าของเกาหลีใต้ผู้เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และพรสวรรค์ เริ่มต้นชีวิตอย่างเรียบง่ายในกรุงโซลก่อนที่จะฝันไกลไปถึงการเป็นนักแสดงระหว่างที่ยังเรียนอยู่ เขาได้ลองงานด้านการแสดงในโรงเรียนจนค้นพบว่าตัวเองนั้นรักในสิ่งนี้อย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามเขาเริ่มต้นจากบทเล็กๆ ในละครจนก้าวสู่บทหน้าที่ อันทำให้มีชื่อเสียงอันโด่งดังในวงการนะครับจากซีรีส์เรื่อง Dream High และต่อยอดด้วย My Love from the Star และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง Queen of Tears นะครับที่กลายเป็นผลงานสร้างปรากฏการณ์ระดับโลก ความสำเร็จไม่ใช่แค่ปลายทางแต่คือทุกก้าวนะครับที่เราเดินด้วยความตั้งใจ คิมซูฮยอนเคยกล่าวเอาไว้และเป็นคำพูดที่สะท้อนความชัดเจนในเส้นทางการแสดงของเขา ไม่เพียงแต่ฝีมือการแสดงที่เยี่ยมยอดนะครับ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ ที่ทำให้ผู้ชมนั้นอินไปกับตัวละครจนเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักแสดงที่มีค่าตัวที่สูงสุดในเกาหลีใต้ แบรนด์อย่าง PRADA นะครับซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นชั้นสูงจากอิตาลี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความคิดสร้างสรรค์ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในการเลือกคิมซูฮยอนเป็นแบรนด์อัมบาสเดอร์คนใหม่ด้วยภาพลักษณ์ที่ทันสมัย เรียบหรูและการยอมรับในระดับสากล คิมซูฮยอนกลายเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบในการเชื่อมต่อ PRADA กับกลุ่มคนรุ่นใหม่และผู้บริโภคที่ชื่นชอบแฟชั่นแบรนด์เนมครับ ก่อนหน้านี้ PRADA เคยร่วมงานกับดาราชื่อดังอย่างไช่ฉวีคุนและเอมมาวัตสันนะครับ ซึ่งต่างสร้างกระแสได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเดียวกับการเลือกคิมซูฮยอนที่มีกลุ่มแฟนคลับเหนียวแน่นทั่วโลก โดยตัวของคิมซูฮยอนเคยเป็นแอมบาสเดอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ชั้นนำอื่นๆ มากมายนะครับ แต่ครั้งนี้ PRADA เชื่อมั่นว่าพลังของตัวเขานะครับจะช่วยเสริมความเป็นผู้นำในกับวงการแฟชั่นได้โดดเด่นยิ่งขึ้น การประสานความสง่างามของ PRADA กับคิมซูฮยอนได้สร้างเสน่ห์ใหม่ให้กับแฟนๆ หันมาสนใจและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าอย่างมหาศาล ภาพลักษณ์ของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณใส่ แต่มันคือสิ่งที่คุณเป็น และคิมซูฮยอนได้ถ่ายทอดความหมายนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกบทบาทของเขาครับ บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา